สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าเวลาที่เราได้ยินเสียงไซเรนแว่วมาไกลๆเนี่ย เบื้องหลังเสียงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครกันที่เป็นคนคอยจัดการทุกอย่าง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังเสียงไซเรนกันครับ ไปดูกันว่าห้องควบคุมที่กุมชะตาชีวิตของผู้คนในยามวิกฤตเนี่ยเขาทำงานกันยังไง ใช่เลยครับ คำถามก็คือ เมื่อมีสายฉุกเฉินโทรเข้ามา ใครกันแน่ที่เป็นคนคุมเกมทั้งหมด มันไม่ใช่แค่การรับสายและวางหูนะครับ แต่คือการตัดสินใจที่ต้องเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที เพื่อส่งความช่วยเหลือที่ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดไปให้ถึงที่เกิดเหตุ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ หัวใจของการควบคุมทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะเรียกมันได้ว่าเป็นสมองของระบบเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนกับหอควบคุมการบินนั่นแหละ แต่แทนที่จะควบคุมเครื่องบิน ที่นี่เขาควบคุมภารกิจเพื่อรักษาชีวิตคน ไอ้เจ้าสมองส่วนกลางที่ว่าเนี่ย เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการนะครับว่า หน่วยปฏิบัติการอำนวยการ ต้องย้ำก่อนว่านี่ไม่ใช่ทีมที่อยู่บนรถพยาบาลนะครับ แต่เป็นทีมที่เรามองไม่เห็นตัว พวกเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ คอยสั่งการ ประสานงาน และควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบภารกิจเลย ภารกิจหลักๆ ของหน่วยนี้มี สาม ขั้นตอนสำคัญที่ต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ ครับ หนึ่ง คือ รับแจ้ง คือการซักถามข้อมูลที่จำเป็นที่สุดจากปลายสาย สอง คือ ประสานงาน เพื่อหาทีมที่ใกล้ที่สุด โรงพยาบาลที่เหมาะสมที่สุด และสุดท้ายคือ จ่ายงาน สั่งการให้ทีมนั้นพุ่งออกไปทันที ทั้งหมดนี้คือการต่อสู้กับเวลาที่ทุกวินาทีมีค่าเท่ากับชีวิตครับ แล้วใครกันคือคนที่ทำหน้าที่สำคัญเหล่านี้ มาทำความรู้จักกับทีมผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เบื้องหลังการสั่งการทั้งหมดนี้กันดีกว่าครับ และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คนที่รับสายเราไม่ใช่พนักงาน call center ทั่วไป แต่คือผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ที่มีใบรับรองอย่างเป็นทางการทุกคน ทุกคนคือบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้เฉพาะทางจริง ๆ ย้ำเลยครับว่าไม่ใช่ใครก็ได้ จะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยต้องการความเชี่ยวชาญที่ต่างกันมาก อย่างคนรับแจ้งเหตุต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยเป็นพชพพ หรือพนักงานฉุกเฉินการแพทย์พิเศษ พอมาเป็นผู้ประสานงานก็ต้องมีคุณสมบัติสูงขึ้นไปอีกเป็นจชพส หรือเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ขึ้นสูง และที่สำคัญที่สุดในหน่วยระดับสูงจะมีพปหรือแพทย์อำนวยการปฏิบัติการฉุกเฉิน คอยให้คำสั่งทางการแพทย์โดยตรงทางโทรศัพท์ได้เลย อักษรย่อพวกนี้ไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆนะครับ แต่มันคือการการันตีว่าคนที่กำลังช่วยเหลือเราอยู่นั้น มีความสามารถถึงจริง ๆ แต่ว่าระบบเนี้ยไม่ได้มีแค่ขนาดเดียวที่ใช้กับทุกเรื่องนะคะ มันถูกออกแบบมาเป็นระดับชั้นๆ เพื่อให้รับมือกับเหตุการณ์ที่มีความซับซ้อนแตกต่างกันไป ตั้งแต่เคสเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงภัยพิบัติระดับชาติเลยทีเดียว โดยจะแบ่งหลักๆ ออกเป็น สาม ระดับครับ เพื่อให้การจัดการมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินทั่วไป หรือเป็นวิกฤตการณ์ระดับประเทศ ระดับที่เราจะเจอบ่อยที่สุดก็คือ ระดับพื้นฐานกับระดับสูงครับ หน่วยพื้นฐานจะดูแลเคสทั่วไปในแต่ละวัน แต่ความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ของหน่วยระดับสูงคือการมีแพทย์อำนวยการ ประจำการอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นหมายความว่าแพทย์สามารถสั่งการรักษาที่ซับซ้อนผ่านทางโทรศัพท์ได้ทันทีเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่อาจจะชี้เป็นชี้ตายให้กับผู้ป่วยได้เลย และระดับสูงสุดคือ ระดับที่ปรึกษา ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับชาติเลยครับ ที่นี่คือที่ที่รวบรวมสุดยอดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเอาไว้ เพื่อให้คำปรึกษาในเคสที่ไม่ธรรมดามากๆ อย่างเช่น ภัยพิบัติจากสารเคมี หรือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ซับซ้อนสุดๆ ทีนี้เราจะมั่นใจในคุณภาพของศูนย์สั่งการเหล่านี้ได้ยังไงคำตอบก็คือ ทุกแห่งต้องผ่านมาตรฐานที่เข้มงวด ซึ่งเปรียบเสมือน สี่ เสาหลักที่ค้ำจุนระบบนี้ไว้ครับ นี่คือ สี่ เสาหลักที่ค้ำจุนทั้งระบบไว้ครับ หนึ่ง คือบุคลากรที่ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วน และมีจำนวนเพียงพอ สอง คืออาคารสถานที่ที่ต้องปลอดภัย มีระบบสำรองไฟ สาม. ระบบสื่อสารที่ต้องเสถียรและเชื่อถือได้ ห้ามล่มเด็ดขาด และสุดท้าย อุปกรณ์ต้องพร้อมใช้งานเสมอ ทั้งหมดนี้คือกรอบการทำงานที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่า ทุกศูนย์จะพร้อมรับมือทุกสถานการณ์จริง ๆ ครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นโครงสร้างที่ค่อนข้างซับซ้อนและเป็นระบบกันไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่สุด คือแล้วทั้งหมดนี้มันสำคัญกับชีวิตของเรายังไง หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด สรุปได้ในประโยคนี้เลยครับ ระบบที่สร้างบนมาตรฐาน คือระบบที่สร้างมาเพื่อช่วยชีวิต เพราะโครงสร้างทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของขั้นตอนหรือเอกสารนะครับ แต่มันคือหลักประกันว่าการช่วยเหลือจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะสุดท้ายแล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันมีเป้าหมายเดียวเลยครับ นั่นก็คือการทำให้ทุกคนได้รับการดูแลทางการแพทย์ที่รวดเร็วขึ้น และเหมาะสมกับอาการมากขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันหมายถึงโอกาสรอดชีวิตที่สูงขึ้น และผลการรักษาที่ดีกว่าเดิมนั่นเอง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่ได้ยินเสียงไซเรน ขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเบื้องหลังเสียงนั้นไม่ได้มีแค่ทีมกู้ภัยบนรถพยาบาล แต่ยังมีทีมสั่งการที่ทำงานอย่างเงียบๆอยู่ในห้องควบคุม คอยประสานงานและตัดสินใจในเสี้ยววินาที เพื่อให้ความช่วยเหลือไปถึงอย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุด พวกเขาคือทีมที่พร้อมเสมอสำหรับเราทุกคนครับ